ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพลอยว่าพลอยจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับย่านรัชโยธินกันหน่อยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย หมอชิตสะพานใหม่คูคต แล้วก็เข้าเมืองได้เลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตรงแยกรัชโยธินตรงนี้เนี่ยจะมีจุด interchange ระหว่างสายสีเขียว หมอชิตสะพานใหม่คูคต กับสายสีเหลืองค่ะ รัชดาไปสำโรง ที่สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศแถวนี้เนี่ยจะน่าอยู่ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปเลย นี่ค่ะอยู่ย่านนี้นะคะก็จะมีทั้งเมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์อเวนิวค่ะ ไว้ให้คนแถวนี้เนี่ยมาช็อปชิมชิลดูหนังฟังเพลง หรือว่าโยนโบว์ลิ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดข้างในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะทางเชื่อมระหว่างเมเจอร์กับอเวนิวนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยเขามีตลาดนัดเล็กๆให้เราด้วย ไว้ให้เราเนี่ยซื้อของอะไรแบบนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆเข้าคอนโดเข้าบ้านได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีของอะไรน่าช็อปบ้าง นี่พลอยเจอร้านโปรดของพลอยแล้วค่ะ ก็คือข้าวผัดปูเมืองทอง ถ้าพลอยมาที่นี่นะพลอยจะชอบสั่งข้าวผัดปูสุกี้แห้งทะเล หมูสะเต๊ะ แล้วก็กระเพาะปลา เป็นไงพลอยกินเยอะไหม ตอนนี้นะคะ รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย หมอชิตสะพานใหม่คูคตเนี่ยก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราที่อยู่สถานีรัชโยธินเนี่ยก็จะเข้าเมืองได้แบบต่อเดียวสบายๆถึงสยามสีลมได้เลย แล้วคอนโดที่อยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ก็คือนี่เลยแมสซีรีนรัชโยธินค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่ ล้านปลายๆหรือประมาณแสนปลายๆต่อตารางเมตรนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับสถานีรัชโยธินตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ หรือใครงบน้อยนะคะ ก็มีคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วเป็นคอนโดมือสองค่ะ ที่เดอะซีเตเร่นะคะ แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นพหลโยธินเพลสรัชโยธินด้วยค่ะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านปลายๆประมาณนี้ ตกตารางเมตรละแสนนิดๆค่ะ ใครสนใจเนี่ยก็มาดูคอนโดมือสองสองอันนี้ได้ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเซนทริกรัชโยธินค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้า ล้านปลายๆเถิบไปนิดนึงก็จะเป็นลุมพินีพาร์คพหลโยธิน สามสิบสอง ราคาเริ่มต้นที่ สาม ล้านปลายๆเหมือนกันค่ะพลอยว่าใครนะคะที่สนใจคอนโดในแนวรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายนี้เนี่ยสายสีเขียว หมอชิตสะพานใหม่คูคตเนี่ยต้องมีงบประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทเลยถึงจะซื้อคอนโดใหม่แถวนี้ได้ค่ะ แล้วคอนโดแถวนี้เนี่ยก็จะเสร็จประมาณปลายปี หกสอง นี้ค่ะ นี่ค่ะเดินเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มานั่งพักที่คาเฟ่วักเป็นร้านสีเขียวแบบนี้เลยหาง่ายแน่นอน นี่ห้องบอร์ดเกม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง นี่ทุกคน <laughs> พลอยไปซื้อหอยมาด้วยนะ อยากกินกระทันหัน ไม่เหงาแน่นอนอยู่แถวนี้ คนเยอะป้ายรถเมล์ก็มี รถไฟฟ้ากำลังจะมา เลิศ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พลอยว่าพาดูคอนโดย่านรัชโยธินทั้งร้านอาหารห้างแบบหอมปากหอมคอแล้วนะคะ ใครที่กำลังสนใจว่าจะซื้อคอนโดย่านไหนดีที่เดินทางสะดวกทั้งรถยนต์ รถไฟฟ้า ใกล้ห้างใกล้ร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยรัชโยธินถือเป็นอีกย่านหนึ่งเลยค่ะ ที่ควรจะเป็นตัวเลือกของคุณ ไว้เจอกันทำเลหน้านะคะ บ๊ายบาย